ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตั้งกรรมการสอบนะครับผู้กำกับการนะครับสน.บางซื่อคดีตั้มษิทราอ้างสแกมเมอร์ดูดเงิน 39 ล้านบาทคดีของทนายตั้มตอนนี้ก็รุกรามนะครับต่อไปและมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาก็ต้องมีการสอบสวนกันล่าสุดเนี่ยครับตั้งคณะกรรมการสอบนะครับผู้กำกับการสน.บางซื่อครับ9 พฤศจิกายน 257 นะครับพลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชน.ได้ลงนามในหนังสือเลขที่ 0015/437 ลงวันที่ 8 พฤศจิกายนมีคำสั่งให้พลตำรวจตรีพันลบ อารามร่านะครับรองผบชน.รับผิดชอบงานจเรตำรวจ รับผิดชอบงานจเรนะครับตั้งกรรมการสอบสวนครับข้อเท็จจริงนะครับพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพนะครับผู้กำกับการสน.บางซื่อหลังถูกนะครับหลังจากที่ถูกตำรวจกองปราบปรามเชิญตัวไปให้ข้อมูลกรณีเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 256 ที่ผ่านมา ได้มีผู้เสียหายคือนางสาวสารินีอายุ 30 ปีภรรยาของนายนุคนสนิทของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.บางซื่อว่าถูกดูดเงินจากบัญชีที่ใช้โอนบิตคอยน์เพราะโอนเงินไปให้กับสแกมเมอร์ที่อ้างว่าเป็นดาราจีนตามที่ทนายตั้มอ้างว่านางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือว่าพี่อ้อยวานให้โอนเงินเป็นสกุลบิตคอยน์นะครับทั้งนี้ในรายละเอียดบันทึกประจำวันระบุว่านางสาวสารินีมีกระเป๋าเงินออนไลน์ชื่อบัญชีหนึ่งใน Gmail และโอนเงินสกุลบิตคอยน์ให้กับบุคคลไม่ทราบชื่อสกุลโดยใช้วิธีสแกน QR Code บัญชีหนึ่งจำนวน 7 ครั้งรวมมูลค่า 2,276,400 บาท นอกจากนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นบัญชีที่เชื่อมต่อกับ Gmail ของนางสาวสารินีรวมทั้งแอปพลิเคชันกระเป๋าเงินออนไลน์ถูกระงับไม่สามารถเข้าไปได้อีกเลยแต่ทนายตั้มกลับไปแจ้งกับพี่อ้อยว่าถูกดูดเงินจากกระเป๋าเงินดิจิตอลฝ่า 39 ล้านบาทจนเป็นที่มาที่ทำให้พี่อ้อยโอนเงินให้เพื่อรับผิดชอบเข้าบัญชีธนาคารของนางสาวสารินีจำนวน 39 ล้านบาทในวันที่ 25 พฤษภาคม 256 ตามที่ทนายตั้มร้องขอจนกระทั่งเป็นเรื่องราวอื้อฉาวใหญ่โตว่างานนี้ทนายตั้มสร้างเรื่องสร้างขบวนการมาหลอกเอาเงินของพี่อ้อย ขณะเดียวกันตำรวจกองปราบชุดคลี่คลายคดีของพี่อ้อยพบข้อพิรุธหลายอย่างจากการแจ้งความในเรื่องนี้ของผู้เสียหายและรวมถึงข้อสงสัยในการแจ้ง กับการจับแจ้งของนับพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพ ผู้กำกับการสน.บางซื่อจึงได้มีการเชิญตัวนะครับ พันตำรวจเอกนะพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพมาให้ถ้อยคำรายละเอียดในข้อสงสัยต่างๆที่ชุดคลี่คลายคดีสงสัยจึงเป็นเหตุให้พลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชน.ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพผู้กำกับการสน.บางซื่อดังกล่าวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่รามออกมานะครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรพิรุธหรือเปล่ามีอะไรที่ต้องตรวจสอบหรือเปล่ามีอะไรที่ต้องนะครับทำการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ